สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับนายฮ้อยเคนคือเก่า ช่วงยามมื้อแลง นายฮ้อยเคนพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ว่ามันเป็นจั่งใด เป็นตาอยู่ตาเซาบ่ในเขตท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา นี่แหละครับ ไถนาแล้วแล้วก็รอฝนพี่น้อง รอปลูกข้าวหว่านข้าว ถ้าให้ฝนตกฮำมา พอได้ให้มันมีข้าวกิน พอบ่ได้ซื้อ หาอยู่หากินไป เฮ็ดปลูกข้าวปลูกนี่ พอให้มันมีอยู่มีกิน เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้ พอไว้มันเห่า นี่แหละชีวิตบ้านนา อยู่กับธรรมชาติไปพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับนายฮ้อยเคนเด้อ มาเด้อบาดนี้ครับพี่น้อง มากินข้าวกับนายฮ้อยเคนยามมื้อแลง หาอยู่หากิน หาปูหาปลา พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ล่ะครับพี่น้อง ชีวิตคนอยู่บ้านท่งบ้านท่า หาปูหาปลา ต้มมะเขือ ลวกผัก กินกับหยังแหละกะแล้ว บ่ได้เลือกกินคือคนอยู่ในเมืองเนาะครับผม หาอยู่หากินไป มีกะกิน บ่มีกะกิน บาดนี้ก็หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงสุก สุกแล้วแล้วก็เอามาโคนตากแห้งไว้ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ เอาไว้กินกับข้าวยามบ่มี ก็พอได้ล่อหวานๆ ลงคอ คู่มื้อนี่มันออกไปหาไสบ่ได้ หาอยู่หากินยากแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยัง กินปูกินปลานี่แหละ มันมีอันใดก็กินอันนั้นล่ะ นายฮ้อยเคน นี่ก็ไถไฮ่ไถนาไว้ ไถแล้วแล้วก็ถ้าฝน ถ้าหว่าน เพิ่นก็นอนอยู่ไฮ่อยู่นา พอได้ มาเด้อพี่น้อง บาดนี้มากินข้าวเช้ามีแฮงกับนายฮ้อยเคน กินข้าวกับอันนี้ล่ะ ทอดไข่นี่ล่ะมื้อนี้ หาอยู่หากินไป พอได้เลี้ยงลูกใหญ่ พอได้ใหญ่มา พอได้เพิ่นตักน้ำให้กิน ครับพี่น้อง นายฮ้อยเคนก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้มีเงินมีทอง เดินทางไปทางใดให้พบพานแต่ความดีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ